คุณผู้ชมครับกลับมาในช่วงสรรหามาเล่านะครับ แน่นอนว่าสภาพอากาศที่ร้อนแบบนี้หลาย ๆ คนก็หาวิธีที่จะคลายร้อนดับร้อนกันนะครับ การดื่มน้ำหรือว่าการทำทานอะไรที่เย็นชื่นใจเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่พวกเราก็ต้องการกันมาก ๆ วันนี้ครับกับกระแสของน้ำลำไย fever นะฮะเขาบอกว่าหลาย ๆ เพจ หลายๆโซเชียลมีเดียที่เป็นแพลตฟอร์มเนี่ยแชร์กันเยอะมากมาย บอกว่าปกติแล้วการทานน้ำลำไยเนี่ยจะเป็นน้ำลำไยอบแห้งนะครับ แต่ว่าในปัจจุบันมีการทำออกมาให้เป็นน้ำลำไยสดคว้านเมล็ดครับ แล้ววันนี้นะฮะเราก็ได้อยู่กับผู้ประกอบการสาวสวยนะครับ นั่นก็คือแม่ตั๊กนั่นเอง ตอนนี้อยู่กับเราในรายการและสวัสดีครับคุณรตีนุสุนะฮะเป็น
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ผู้ประกอบการทำน้ำผลไม้สดแบบนี้
อา ก็คือไม่ได้มีแค่น้ำลำไยอย่างเดียว
อ่ะ
มาครบเลยน้ำผลไม้คลายร้อนนั่นเอง
ครับ เออ
ใช่
จุดเริ่มต้นของการมาทำน้ำผลไม้แบบนี้เริ่มต้นจากอะไรคะ?
จุดเริ่มต้นคือเราอะเป็นคนขายอาหาร ขายยำ
ครับ
ขายอะไรอย่างงี้อยู่แล้วค่ะ เปิดร้านอาหาร
อืม
ทีนี้กระแสน้ำลำไยเราเห็นใน TikTok อย่างเงี้ยเนาะ
อา
มาแรงมาก
อา
ครับ
ก็เลย เฮ้ย ต้องทำแล้วล่ะ
คือถ้าจับก่อนมันได้มันรวยก่อนเนาะคือจับมาแบบว่าเป็นเจ้าแรกๆอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ คือ คือเห็นปุ๊บ หาแล้ว จะหาลำไยจากไหนตอนเนี้ย
เออ
ครับ
นั่นสิคะ เพราะตอนนี้เองเนี่ย คือในโซนภาคเหนือ คือลำไยออกผลผลิตมาขนาดนี้เหรอ หรือว่า ขออนุญาตเรียกพี่ตั๊กแล้วกัน เพราะดู
ค่ะ
เออ
ใกล้ ๆ คือสวย
สว
ๆ <chuckles> ค่ะ
มาก
ยมากเราเราจะไปถึงแม่ยากนิดหนึ่ง
มันยากเลยกับการที่เราจะไปถึงแม่พี่ตั๊กไปเริ่มจากการหาลำไยได้อย่างไร
<laughs>
และสูตรในการที่จะมาทำให้มันอร่อยอะ
ครับ อืม
พี่ตั๊กไปเอามาจากไหนคะ?
คือวันแรกที่เราคิดเนี่ย คือเรา เราหาเลยใน ใน Social เนี่ย ตรงไหนมีสวนอะไร
ครับ อืม
ค่ะ
ที่ไหนยังไง พอเราหาสวนได้ปุ๊บ เรา เราสั่งเลย สั่งแล้วเราทำ เรายังไม่รู้สูตรเลยนะ
อา
ค่ะ
เราคิดเองแล้วก็ ลอง ลองทำ แล้วก็พอได้ออกมาชิม
อืม
ให้ทางนี้ชิม ให้เพื่อนชิม ให้ใครชิม
อ๋อ
อร่อยไหม อร่อยเหรอ เฮ้ยอร่อย
ครับ
ขาย
อ
คือจากคนใกล้ตัวก่อน
ืม
ใช่
ชิมจนมันแบบว่าเข้าที่เข้าทางแล้ว
ใช่
ถึงเอามาขายต้องบอกว่าที่จริงแล้วเนี่ยพี่ตั๊กเองอะได้ได้ดูจากทางแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น
ใช่
TikTok เฟซบุ๊กเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
มันฮิตกันมากๆกับน้ำลำไยสดเราได้จินตนาการรสชาติไหมเพราะว่าเราไม่ได้มีโอกาสไปลองถูกไหมถึงกรุงเทพเพราะว่ามันดังมาจากที่นู่นเลย
เออ ค่ะ
นะฮะ
คือเราก็คิดว่าที่เราชิมเนี่ย ที่เราเคยชิม กินกิน
อา
ทาน ๆ มาเนี่ย คือมันต้องหอม
ครับ
อืม
อย่างน้อยก็ต้องหอมหวาน
ค่ะ
อามันต้องกลมกล่อมมันต้องลงตัว
ใช่ ใช่ <chuckles>
นะฮะก็เลยแสดงว่าตัวนี้ออกมาเป็นชนิดแรกถูกต้องไหมครับเป็นน้ำลำไยสดก่อนเลยเปล่า
ใช่ค่ะ
เริ่มต้นจากตรงนี้
ค่ะ
ผลตอบรับหลังจากที่ทำออกมาสำเร็จแล้วเป็นยังไงบ้างคะ?
เออ
ก็ต้องปิดร้านประจำเลยค่ะ
อ๋อ ไม่ขายยำแล้วไม่ขาย
เฮ้ยปกติทำอะไรอะถามหน่อยได้ไหมเป็น
ป ปกติตอน ตอนช่วงกลางวันจะขายพวกอาหาร คือข้าว ก๋วยเตี๋ยวเรืออะไรอย่างงี้
ครับอืม
อ๋อของคาวต่าง
ช่วงเย็นจะออกไปขายยำ
ๆค่ะ
อะไรอย่างงี้
อืม
ใช่ ตอนนี้คือต้องปิดร้านตอนกลางวันแล้ว ทำลำไย
เฮ้ยเจ๋งอะ
คว้านลำไยอย่างเดียว <chuckles>
ใช่
เจ๋งนะผมมองออกเลยว่าแบบว่ามันพอมันมันเป็นกระแสเนาะมัน
<chuckles>
ค่ะ
ค่ะ
ต้องรีบกอบโกยเอาง่ายๆเลยตอนนี้ในเรื่องของน้ำผลไม้สดของเรามีอะไรบ้างอะเดี๋ยวมา
ค่ะ แนะนำเลยค่ะพี่ตั๊กคะ
แนะนำคุณผู้ชมสักนิดนึง
ก็ ตอนแรกคือลำไยเนี่ย เรา เราทำไม่ทันจริง ๆ
ครับผม
อืม
โอ้โฮ แบบทะลุทะลวงมาก แล้วก็เราก็เลย หา หาสูตรอย่างอื่นมาจะ พอจะทำอะไรได้บ้าง อะไรอย่างเงี้ย เงาะก็ยังหาไม่ได้ คือจะทำเงาะ
อ่าฮะ
ค่ะ
แต่เงาะยังหาไม่ได้ อะ เอาง่าย ๆ ก่อน สับปะรด แตงโม
โอ
อา
เออง่ายๆ
้
ง่าย ๆอย่างเงี้ย
นี่เป็นสองตัวที่เพิ่มขึ้นมาแ
ใช่ค่ะ
คือต้อง
ต่จริงๆที่ไอ้เรื่องเงาะเนี่ยมันก็กำลังมานะผมอย่างที่เมื่อวานคุณเห็นไหมผมไปหาในเซเว่นอะเงาะ
ค่ะ ถูกต้อง เงาะ
อ๋อ
กระป๋อง
กระป๋อง คือเราจะรอชิม
<laughs> ครับ
น้ำเงาะจากทางแม่ตั๊กอย่างแน่นอน
รอ
อย่าง
แต่ว่า
แป๊บหนึ่ง <chuckles>
แน่นอน
แต่ว่าต้องบอกว่าจุดเด่นของน้ำผลไม้ของพี่ตั๊กของเราเนี่ยคือนอกเหนือจากน้ำผลไม้ที่เป็นผลไม้สดแล้ว
ครับ อืม
คือในเรื่องของเนื้อ
ครับ
ที่เราจะกินไปด้วยควบคู่กับการดูดน้ำ เพราะว่าเขาให้แบบจัดเต็มแบบนี้เลย
เออ
ใช่
คือเนื้อเยอะ
ใช่
ถูกต้องไหมพี่ตั๊กแล้วแล้วเรื่องของลำไยเมื่อกี้ที่ที่น้องบีมได้บอกได้ถามไปก็คือเป็นเอามาจากภาคเหนือ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือมันมันมีให้ตลอดทั้งปีไหมผมถามถึงผลผลิตสักนิดนึง
ค่ะ
เราก็ไม่ได้ค้าเรื่องลำไยมานานเนาะ แต่
อ่า
อืม
แต่เราพอจะเข้าใจว่าตอนเนี้ยมีแค่ อ่า เป็นบางจังหวัด อะไรอะ บ้านแพ้ว ทางกรุงเทพไปทางนู้น
ครับผม
แล้วก็ทางภาคเหนือก็จะเป็นลำพูน เชียงใหม่
ค่ะ
ลำพูนเชียงใหม่ปลูกกันแบบนี้
อะไรอย่างเงี้ย เออ ใช่ เดี๋ยวอีก เดือนสอง เดือนจะเป็นทางภาคอื่นแล้ว เท่าที่รับรู้มานะ
อ่า ก็คือเราก็ต้องศึกษาเนาะเพื่อ
ใช
เรา
ที่จะเอา
่ๆ
ต้องเปลี่ยนไปเรื่อย
แบบวัตถุดิบอย่างเงี้ยมันจะได้มีตลอดทั้งปี
ๆ
ใช่ค่ะ
ด้วยเพราะว่าเราไม่ได้ใช้เป็นลำไยอบแห้งนี่
อืม ลำไยสดเลย
ส่วนใหญ่ ต้องถามก่อนมันแตกต่างกันไหมระหว่างน้ำลำไยอบแห้งกับน้ำลำไยสด
ค่ะ
น้ำก็น่าจะคล้าย ๆ กันนะคะ แต่ว่าเนื้ออะ
เนื้อสัมผัสของรสชาติเวลาที่เราได้ทานเนื้อด้วย
ใช่ อะฮะ
มันแตกต่างกัน
ใช่
ค่ะ
อ่ะคุณลองชิมไหม
อา อยาก ต้องชิมแล้วแหละว่า
คุณอยากชิมอะไรอ่ะอ่ะไม่
ดิฉันก็ต้องชิมที่มันเป็นฟีเวอร์ที่สุด
พี่ตั๊กอยากให้ชิมอันไหนนิดนึง
ลำไยก็ได้นะคะ
อ่ะลำไยลำไย
โอเค
นี่อาวุธ
<chuckles> อาวุธ
<laughs> อาวุธของคุณเหรอ
อาวุธในการที่จะได้ชิมน้ำลำไยที่
อ่ะเดี๋ยวเชิญพี่ตั๊กเลยครับ
ต้องยอมรับจริง ๆ ว่าที่ผ่านมาคือกระแสของน้ำลำไยสดเนี่ย คือมัน fever มากๆผ่านเลื่อนผ่าน
อ่า อืม
Social Media ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มอะไรเราจะเห็นเลยและวันนี้เราก็ได้มีโอกาสมาชิมกันในสตูด้วย
ครับ เฮ้ยอันเนี้ยมัน
และที่สำคัญเจ้าของสูตรที่คิดค้นมาตักให้เราชิมเองในสตูดิโอ
แล้วก็สวยด้วยที่จริงเนี่ยผมเคยมีโอกาสนะก็คือติดติดใจเนื่องจากเราทั้งสองคนก็เคยที่จริงเคยไป
ถูกต้อง ค่ะ
อนุญาต
ชิมมาแล้ว
เราแอบแวะไปชิมมาแล้ว
แอบแวะไปชิมมาแล้วบอกว่าเอ๊ะมันเป็นกระแสอะไรเยอะแยะมากมายในตอนนี้ก็ขอลองไปชิมสักนิดนึงละกัน
ค่ะ ค่ะ
ผมกินที่ไหนอีกไม่ได้เลยอ่ะ
ก็ต้องกลับไปหาแม่ตั๊กอยู่ดี <chuckles>
เอองงไปเลยน่ะ ยังไงเนี่ยนี่อันนี้อ่ะ
อานี่พูน ๆ แบบนี้เลย คือร้อน ๆ แบบนี้นะคะ ได้น้ำลำไยแก้วโต
ครับ
ๆ พร้อมกับเนื้อแน่น ๆ แบบนี้ไป รับรองว่าหายร้อนคลายร้อนได้เลย
อ่ะหลอดหลอดอ่ะผมเห็นคุณมองอยู่สักพักหนึ่งแล้ว
<chuckles> ขออนุญาตชิมที่
<laughs>
ชิมที่ผลของลำไยก่อนเลยนะคะ
คือด้วยความที่เป็นลำไยสดเนาะ มันก็จะมีความกรุบความกรอบความเด้ง
แต่มันหวาน พี่ตั๊กคะแบบนี้น้ำละเนื้อลำไยที่เราคว้านออกมาแล้วที่เป็นเนื้อลำไยสดเราเอาไปแช่หรือว่าเอาไปแช่ในน้ำเชื่อมหรือเอาไปอะไรก่อนไหมทำไมมันถึงหวานอร่อยแบบนี้คะ
อืม
ก็มันจะต้องต้มไปในน้ำ
อ๋อเอาไปต้มอยู่แล้ว
ในในใช่
อ๋อ เอาลงไปต้มเลย
อืม
ใช่ค่ะ
โอ้ แล้วเห็นว่าที่ร้านของพี่ตั๊กเองเนี่ย นอกเหนือจากการใส่แก้วแบบนี้แล้ว ก็มีการแบบจำหน่ายใส่ถุงด้วย
เป็นถุงใช่ค่ะ
อา เราก็ไม่แบบไม่กักใช่ไหม
ซื้อกลับไปได้
ในเรื่องของผลลำไย ผลในเรื่องของเนื้อแตงโม เนื้อสับปะรดแบบนี้เราใส่
ค่ะ คุณอยากชิมไหมสับปะรดหรือ
ใช่
ที่จริงอะผมอยากชิมสับปะรดเพราะว่าผมมองว่าปกติแล้วเนี่ย
แตงโม อ่ะสับปะรดค่ะพี่ตั๊กคะ
เวลาที่เราจะทานน้ำสับปะรดอะ เราจะต้องเป็นขวดน้ำผลไม้เข้มข้น
อาแต่วันนี้คุณจะได้ชิมเนื้อสับปะรดเน้นๆด้วย
อะฮะ
อันนี้น่าสนใจ
ต้องบอกอย่างหนึ่งเลยคือของน้ำลำไยหลายคนคงจะคิดจินตนาการภาพว่ามันคงจะหวานมากหวานแสบคอเลยหรือเปล่าเลยแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้หวานขนาดนั้นมันมีความหอมของลำไยแล้วก็ความหวานแบบกลมกล่อมแบบไม่หวานแสบคออะคือมันเป็นการตอบโจทย์ที่ดีในช่วงของหน้าร้อนแบบนี้กับความหวานที่สำหรับคนที่ยังห่วงเรื่องสุขภาพอยู่ทานได้
อุ๊ย ครับ อืม ครับ ใช่ น้ำผลไม้อะ ยังไงก็คือ เขาเรียกว่าน้ำตาลฟรุกโตส
นี่ อา
อามันเป็นน้ำตาลจากผล้ไม้
มาแล ว สับปะรดเน้นๆของคุณเนี่ยเป็นยังไง
คุณ แล้วแก้วคือยาวมาก คุณผู้ชมอะ แก้วใหญ่อะไรขนาดนี้
<laughs> กินแก้วหนึ่งอยู่ได้ทั้งวันคือศอกหนึ่งเลยนะคะศอกหนึ่งเลยจริงๆ
อุ๊ย
เป็นไงสับปะรด
เฮ้ย อันนี้ผมว้าวนะ มันมีความแบบว่าเปรี้ยวหวาน
อืม
ที่ลงตัว
ก็คือสดชื่นไปอีกแบบนอกเหนือจากน้ำลำไย
อื้อฮือ ทีมงานก็ซูมกันเก่งมากเลยนะครับ เมื่อกี้ เมื่อสักครู่เนี่ยนะ
<laughs> ซูมเก่งค่ะ
กำลังฟินเลย อะ ตอนนี้เราขาย เอ่อ ที่ไหนยังไง เผื่อว่าคุณลูกค้าที่สนใจ
ค่ะ ตามไปชิมกันหน่อย
ตามไปชิมกันหน่อยที่ไหนครับ?
ค่ะ
ค่ะ ก็ช่วงเย็นนะคะ สี่โมงเย็น ก็ถนนหน้าราชพฤกษ์อะค่ะ
ครับ
ค่ะ
เอ่อ จะเป็น เส้นนั้นจะเป็นอาหารทั้งเส้นเลยค่ะ
ค่ะ
ร้านเราจะอยู่ติดกับร้านรูแมลง
อือฮึ
โอเค
อา ก็คือถนนเส้นนั้นเนี่ย ตอนช่วงกลางคืน ช่วงเย็นเนี่ยจะมีอาหารหลากหลาย
ค่ะ
เนาะ อาหารหวานคาวผลไม้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ
ถูกต้อง
แล้วก็ร้านของพี่ตั๊กเองตั้งอยู่ติด ๆ กับร้านแมลงทอดถูกต้องไหมครับ
ใช่ๆ
ก็คือที่จริงแล้วในละแวกนั้นผมมองว่ามีอยู่ร้านเดียว
คุณไปเถอะยังไงก็หาเจอแต่ว่าหนึ่งอย่างเลยที่อยากจะถามพี่ตั๊กเลยก็คือในเรื่องของการควบคุมคุณภาพของผลไม้ที่เราจะรับมาอย่างที่บอกว่าเราจะต้องเปลี่ยนเจ้าไปเรื่อยๆเพราะว่าผลผลิตออกมาในแต่ละปีไม่เหมือนกันเรามีการคัดสรรหรือว่าควบคุมผลผลิตยังไงบ้างคะ
อืม ครับผม อืม อืม
เอ่อ ความหวานแต่ละ อ่า แต่ละพันธุ์ แต่อะไรก็ไม่เท่ากันนะคะ
ครับ
อืม
คือเราก็จะ จะชิมก่อน ชิมตัวเนื้อมันก่อนว่า
ค่ะ
อันเนี้ย เนื้อเนี้ยมาจืด
อา
เราก็เพิ่มน้ำตาลไปอะไรงี้
อ๋อ มันก็คือมันต้องทำให้รสชาติอะมันคงที่ที่สุด ถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
เออ
พี่ตั๊กคือ
ใช่ๆ
ด้วย แล้วด้วยเนื้อมันเนี่ย พี่ตั๊กคว้านเองทุกเม็ดเลยเปล่า หรือว่าเรามีคนมาคอยช่วยเราด้วย
อเรามีคนคอยช่วย คว้านเองไม่ทันแล้วค่ะ
ไม่น่าทันเนาะ
ไม่ทัน
อย่างงี้เนี่ยวันหนึ่งอะเราใช้ลำไยอะ
เออ
กี่โล
จำนวนแค่มหาศาลแค่ไหนคะในแต่ละวันตอนนี้เองเนี่ย
เอางี้เลยเวลาที่เราแบบ ขายกันอยู่ตอนนี้
อ่า วันละประมาณ ร้อย โลค่ะ
โอ้โฮ
จริงเหรอ
ร้อยโลสดนะคะ
ร้อย โลสด ล
มันจะได้ประมาณ เนื้อประมาณ ห้าสิบ โลหกสิบ
โอ้ยเจ๋ง
อ๋อออกมาแล้วประมาณครึ่งหนึ่ง
โลอะไรเงี้ย
รับสมัครพนักงานคว้านลำไยเพิ่มไหมคะ
รับค่ะ
คุณภูผาถนัดค่ะ <chuckles>
นั่นไงเพราะผมรู้อยู่แล้วคุณศิวพรทำอะไรไม่ได้หรอกนะเรื่องของการ
คุณภูผาถนัดค่ะ
เรื่องของงานแม่ศรีเรือนเนี่ยไม่น่าจะได้เลย
คุณหนึ่งร้อย โลไม่ใช่น้อย ๆ นะคะหนึ่งร้อยโลแล้วคือต้อง
ไม่ใช่น้อยเลย
คือดูแล้วเนี่ยต้องเป็นที่ ส มาส่งสดใหม่ทุกวัน
อืม
ใช่ค่ะ
ครับผม
อืม อยากให้ชิมเลย
อย่างนี้เนาะที่จริงแล้วก็ผมมองในเรื่องของการจับกระแสผมมองว่าที่จริงแล้วเนี่ยเงินมันอยู่รอบๆตัวเรา
ค่ะ จริง
มันขึ้นอยู่กับว่าใครจะรีบคว้าโอกาส
ค่ะ
ให้ได้เร็วที่สุดเนาะที่จริงพี่ตั๊กก็มองเรื่องนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เนาะในเรื่องผลตอบแทนบางทีเนี่ยมันได้ลองทำไปก่อนลงมือทำยิ่งเร็วมันก็ยิ่งยิ่งได้อะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เนาะมันคือเจ้าแรก
จริงนอกเหนือจากที่จะไปซื้อได้ที่แถวตลาดราชพฤกษ์แล้ว พี่ตั๊กมีการมองในอนาคตต่อยอด
ๆเออขยายสาขาไหม
หรือว่าแบบว่า ส คนที่อยู่พื้นที่อื่นอยากจะชิม อยากจะทาน
อืม
อะไรอย่างงี้ มีมองไว้ยังไงบ้างคะ?
ก็ตอนนี้ก็มี มีถามกันมาบ้าง คือแบบต้มส่งไหม
ครับ
อืม
คือเขาแบบอยากให้เราต้มเป็นหม้อใหญ่ แล้วก็ส่งเขา
ค่ะ
เขาจะไปตักขายกัน อะไรอย่างเงี้ย
อือหือ
คือเขา เขาชิมของเราแล้วเขาอร่อยอะ
ใช
ครับ
บางทีก็ถามกันตรงหน้าร้าน
่
ส่งไหม พี่อยากรับไปขาย
อือหือ
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่าฮะแสดงว่าเออ
แต่คนเรามันยังไม่พอไง ตอนเนี้ย
เออ
ใช่แสดงว่ารสชาติเนี่ยมันขึ้นอยู่กับพี่ตั๊กคนเดียวเลยปะหมายถึงในเรื่องของการชิมให้มันควบคุมในเรื่องของรสชาติเพราะอย่างที่พี่ตั๊กบอกอะว่าที่จริงแล้วน้ำตัวลำไยสดเองเนี่ยมันก็มีทั้งหวานไม่หวาน
<chuckles> ค่ะ รสชาติแตกต่างกันมา
รสชาติมันก็แตกต่างกันมาการทำให้อาหารมันดูรสชาติคงที่อะมันเหมือนการขายยำแหละที่จริงพี่ตั๊กก็ทำด้วยถูกไหม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ในเรื่องนี้จะทำให้มันรู้สึกว่าทุกถุงทุกจานทุกชามมันคุณภาพมันได้เท่ากันเนี่ยคือเราเราต้องทำยังไงอันนี้ถามพี่ตั๊กก่อน
คือสูตรพวกเนี้ยเราก็จะทำของเราไว้เลย
อ่า
อืม
อย่างเช่นเรา น้ำตาลเท่านี้ ๆ เราชั่งไว้เป็นเซต
อ่า
ๆๆ
ครับ
พอได้ใส่น้ำเท่านี้ ใส่ ส น้ำตาลเซตนี้เลย
อ่า
อ่า ลำไยกี่โลคือต้อง
ครับผม
อืม
เป๊ะอย่างงี้ตลอด
ค่ะ
ต้องไปตลอด
มันจะต้องชั่งตลอด
อืม
จะมากะเอาเองไม่ได้เลย
เพราะว่ากินกี่ครั้งก็จะได้รสชาติถึงความ
โอ้
ใช่
อร่อยที่เหมือนเดิมทุกครั้ง ทีนี้พี่ตั๊กคะ ช่องทางในการติดต่อเผื่อบางคนจัดเลี้ยงจัดเบรกตามสำนักงานต่าง
อืม
ๆอยากจะได้น้ำผลไม้อร่อย
ใช่
ๆ แบบนี้ไปเลี้ยงสำหรับคนประชุมหรือจัดเบรก
ไปอยู่ในเชลฟ์ในบูธนะ
ช่องทางการติดต่อพี่ตั๊กฝากหน่อยค่ะ
ได้ไหม
ก็ติดต่อได้ทางเบอร์โทรศัพท์ก็ได้ค่ะ
บอกได้เลยค่ะ
อ่า ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ เจ็ด ห้า ศูนย์ เก้า แปด เก้า ค่ะ
อา
นี่ขึ้นให้อยู่ตรงนี้นะฮะ
ที่หน้าจอนะคะ พูดคุยกับพี่ตั๊กได้โดยตรงเลยนะคะ กับน้ำผลไม้ที่อัดแน่นไปด้วยเนื้อ และต้องบอกเลยว่าหน้าร้อนแบบนี้ไม่มีอะไรสดชื่นไปกว่าน้ำผลไม้เนื้อแน่น ๆ แบบนี้แล้วล่ะ
แตงโมนี่ก็น่าสนใจคุณพูดแตงโมสามครั้งห้ามใส่ทำนอง
ค่ะ แตงโม แตงโม แตงโมไม่ได้แล้ว
<laughs> อ่ะ
อ่ะ เป็นการปราบเซียน
นี่ก็น้ำผลไม้นะ ทั้ง สาม อย่างเลยตอนนี้มีคิดไว้ไหมว่าจะขยายให้มีน้ำผลไม้อื่นๆอีกมีไหมฮะ
ต่อยอดเป็นอะไรดี
มีค่ะ
มีอย่างแน่นอน
รอชิมเงาะละหนึ่ง
แน่นอน
รอชิมเงาะกันเลยนะคุณผู้ชมอ่ะ
แล้วมีแล้วอะไรอีกดีคะอ๋อหรือว่าพี่ตั๊กจะพัฒนาเป็นน้ำผลไม้ตามฤดูกาล อันนี้น่าสนใจนะคะ
โอ้ยนี่น่าสนใจ ค่ะน่าสนใจเนาะอ่ะสุดท้ายเดี๋ยวให้พี่ตั๊กฝากนิดหนึ่งเชิญชวนให้คนไปแบบว่าเจอกันที่ราชพฤกษ์เชิญฮะ
ค่ะ
ค่ะ ก็แวะมาอุดหนุนกันได้นะคะ ตรงหน้าราชพฤกษ์ไปก็เห็นเลยค่ะ ร้านจะเด่น
อืม
ก็ไม่ไม่ผิดหวังแน่นอนเนาะ
ค่ะ
อ่าเรื่องคุณภาพนะครับ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากๆ
ค่ะ ขอบคุณพี่
ขอบคุณค่ะ
เลย
ตั๊กค่
ขอบคุณค่ะ
นะพี่ตั๊กที่มาร่วมพูดคุยกันนะครับนำน้ำผลไม้ดีๆ
ะ
แล้วก็เย็นชื่นใจด้วยนะ และอีกอย่างหนึ่งเลยที่เราสังเกตได้คือความสดแล้วก็ความสะอาด
ถูกต้องค่ะ ก็อย่าลืมไปชิมกันนะคะ
นะฮะ
สังเกตง่ายๆ ร้านที่มีแม่ค้าสวยๆ เจอกับพี่ตั๊กอย่างแน่นอนค่ะ
แค่นั้น จบเลยนะฮะวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับกับรายการห้องนั่งเล่านะครับหนึ่งชั่วโมงเต็มๆที่เราอัดแน่นทั้งสาระนะฮะความรู้ความบันเทิงต่างๆ
ค่ะ
มาฝากคุณผู้ชมกันวันนี้เราทั้งสามคนพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ